วันนี้ ช่างแจ็คก็พาพวกเรามาดู หน้างานเป็นไซส์ของฟิตเนสนะครับ เป็นลู่วิ่งขนาดใหญ่นะครับผม เครื่องนี้ก็ราคาหลักแสนครับ เป็น รุ่นที่ใช้มาไม่ต่ำกว่า สิบ ปีได้แล้วครับ แต่การใช้งานยังเป๊ะอยู่เลยครับทุกคน วันนี้ที่ช่างแจ็คมาก็ มาดูตัวกล่องอินเวอร์เตอร์นะครับ เสีย ซึ่งการใช้งานหนักมาเป็นระยะเวลา สิบ กว่าปี และเพิ่งมาเสีย ถือว่า งานเขาดีมากนะครับ แต่ก็ สมกับราคาเลยครับผม ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ แต่วัสดุที่เอามาทำนะครับ ช่างช่างรื้อเครื่องเนี่ยจะรู้เลย ว่าวัสดุดีหรือไม่ดีนะครับ ก็สมราคาเลยครับผมรุ่นนี้ แล้วเป็นรุ่นที่ค่อนข้างมีชื่อเสียง ใน ระยะ สิบ ปีที่ผ่านมานะครับผม เป็นรุ่นของ Sport Art นะครับ เอ่ยชื่อทุกคนก็น่าจะรู้จักนะครับ ยิ่งถ้าคนที่อยู่ในวงการเครื่องออกกำลังกาย รู้จักแน่นอนครับ แบรนด์ Sport Art นะครับผม ซึ่งแบรนด์ Sport Art มีผลิตขึ้นมาใช้ในบ้านและ ในฟิตเนสนะครับ ก็คือ Commercial กับ Home Use นะครับ แต่วันนี้ที่ช่างแจ็คพามาก็จะเป็น สินค้าประเภท Commercial นะครับ ก็คือเป็น ระบบไฟ เอ ซี นะครับ ค่อนข้างที่จะทนมากครับรุ่นนี้ ใช้ยาวๆเลยครับผม แต่ราคาก็อย่างว่าครับหลักแสนนะครับ ตัวนี้ลองไป search ดูได้เลยครับ Sport Art นะครับผม ตอนนี้ช่างแจ็คก็ ซ่อมแผงวงจรกล่องอินเวอร์เตอร์เสร็จนะครับ ก็ทำการติดตั้งนะครับ แล้วก็ test ระบบให้ลูกค้านะครับ ก่อนส่งงานนะครับผม อันนี้เราก็เก็บรายละเอียดงานให้เข้าที่เหมือนเดิมนะครับ แต่รุ่นรุ่นนี้น้ำหนัก ค่อนข้างเยอะมากนะครับ น้ำหนักประมาณ ร้อยร้อย up ครับร้อยบวกแน่นอน น้ำหนักเครื่องนะครับ เนี่ยครับ แต่เหล็กหนาไม่ต้องกลัวเลยครับ ขึ้นขยมยังไม่หักเลยครับผมไม่งอด้วยนะครับ รุ่นนี้ทนจริงๆนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ช่างเจก็ทำการ ยึดแผงของกล่องอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็ ประกอบสายเข้าไปนะครับ ผมก็คือ ลิงก์สายแพรทุกเส้นนะครับ เข้าที่เหมือนเดิม แล้วก็มีกล่องปิดนะครับ เป็นกล่องไฟเบอร์นะครับผมก็คือปิดกันแมลง กันพวกสัตว์จิ้งจกอะไรพวกนี้นะครับผมที่จะเข้าไป ทำลายบางทีทำให้เกิดการเสียหายได้นะครับ เหมือนพวกจิ้งจกในตัวดีเลยครับผม แต่เครื่องใช้ในฟิตเนสก็จริงครับ แต่สภาพเครื่องค่อนข้างดีมากเลยครับ ไม่ช้ำเลยครับ สภาพเครื่องดีเยี่ยมเลยครับผม ถือว่าเขาก็ดูเจ้าของเขาก็ดูแลดีมากนะครับ อันนี้ชื่นชมเลยครับ คือสนิมอะไรนี่ไม่เห็นไม่มีขึ้นเลยนะครับ แล้วแล้วก็ตัวข้างในนะครับ ในห้องเครื่องก็ฝุ่นแทบจะไม่มีเลยครับทุกคน เพราะว่าปกติโดยปกติแล้ว ยิ่งถ้าเป็นแบบใช้ในบ้านนะครับ ฝุ่นจะเยอะมากครับ แต่ละที่ก็มากน้อยมันอยู่ที่การเลี้ยงสัตว์เลี้ยงด้วย ถ้าบ้านไหนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็เรียบร้อยครับ เต็มเลยครับ แต่เครื่องนี้ไม่มีเลยจริงๆทุกคน แทบจะไม่ต้องจับเครื่องดูดฝุ่นเลยครับทุกคน แล้วก็ตัวโครงสร้างก็เช่นกันครับ อ่า พวกเหล็กพวกสีที่เขาผลิตขึ้นมานะครับ โดนเหงื่อก็ไม่เป็นคราบไม่เป็นอะไรเลยครับ อันนี้ผมผมสงสัยนะครับว่ามีอยู่สองกรณี หนึ่ง แม่บ้านเขาทำความสะอาดทุกครั้งหลังที่ลูกบ้านเล่นเสร็จ กับสอง อ่า เนื้อสีของเขาอะครับ เป็นเนื้อสีแบบเกรดดีมากๆ ก็คือคราบเหงื่อไม่ไม่เกาะไม่ขึ้นสนิมไม่เห็นคราบเลยครับทุกคน อันนี้งงมากเลยครับ เป็น เป็นเครื่องที่สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ถ้า ถ้าให้ช่างเช็คดูแบบเทสระบบเครื่องนะครับ ก็คือแม้แต่น็อตยังไม่ขยับเลยครับทุกคน ด้วยความที่ว่าอย่างว่านะนะทุกคน คุณภาพก็ไปตามราคาครับ แต่ทุกวันนี้นะครับลู่วิ่งก็มีตัวไม่ถึงหมื่นหรือหมื่นต้นๆ สามแรง สี่แรง ห้าแรง อันนี้ทุกคนอย่าไปเชื่อนะครับ อันนี้โกหกทั้งเพเลยครับทุกคน ทุกคนลองดูดีๆครับ มอเตอร์ทุกวันนี้เล็กมากๆครับ คือคงจะไม่มีวิวัฒนาการเร็วขนาดนั้นนะครับ ที่จะให้มอเตอร์เล็กลงแล้วก็ทำให้แรงม้าเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่าแรงม้ามันก็ขึ้นอยู่กับรอบของขดลวดและขนาดของขดลวดทองแดงนะครับ ที่เลวร้ายไปกว่าเดิมนะครับทุกคน เดี๋ยวนี้จะเป็นทองแดงยัดไส้นะครับ ทองแดงผสมอลูมิเนียมนะครับ คืออ่าเป็นสายอลูมิเนียมแล้วก็เคลือบทองแดงเอานะครับทุกคน นั่นนะครับที่ว่าราคาเลยมาตีตลาดเยอะ แล้วทุกวันนี้นะครับ ที่เจอเจอบ่อยก็มอเตอร์พังครับ ถ้าเป็นสินค้าเหมือนเมื่อก่อนนะครับ อย่างแรกเลยไม่สายพานก็แผงวงจรนะครับผม แต่ทุกวันนี้นะครับ ถ้าพังแล้วโดยมากจะไปคู่นะครับ พอมอเตอร์มันช็อตรอบปั๊บ มันก็ทำให้อ่าย้อนไฟเข้าแผงวงจร ถ้าแผงไม่มีระบบป้องกันที่ดีก็ไปด้วยครับ ไปทั้งคู่เลย เราซื้อถูกแต่เวลาซ่อมมันจะแพงไม่คุ้มเอานะครับผมทุกคน เพราะฉะนั้นเวลาใครจะเลือกซื้อเครื่องนะครับ หนึ่งดูแบรนด์ที่น่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็สองดูขนาดตัวเครื่องกับน้ำหนักผู้เล่นให้ดีนะครับ อันนี้ช่างแจ็คไม่ได้ย้ำไม่ได้เน้นว่าให้ซื้อกับทางช่างแจ็คอย่างเดียวนะครับ ซื้อที่ไหนก็ได้ครับทุกคน แต่ขอให้ดูแล้วว่าความเป็นไปได้มันสูง ไม่ใช่ตัวเล็กนิดเดียวเล็กกว่าผู้เล่นอีก แต่เขาบอกรับน้ำหนักได้ร้อยกว่ากิโล อันนี้มันก็เวอร์ไปทุกคนนะ ทางช่างแจ็คก็จำหน่ายนะครับ ขายเครื่องมือหนึ่งมือสองนะครับ แล้วก็รับ turn รับซ่อมครบวงจรนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ หรือบางท่านที่อยากจะซ่อมเองหรือว่าอยากรู้ว่าอะไรเสีย อัดคลิปมาครับ แล้วก็ส่งมาทาง ไอ ดี ไลน์ ช่างแจ็คได้เลย ไอ ดี ไลน์ ช่างแจ็คจะอยู่หน้าโปรไฟล์นะครับ กด add เข้ามาได้เลยครับ จะถามอาการก่อนหรือจะถามราคาซ่อมเบื้องต้นอะไรได้หมดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะไม่ไม่ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่าตัวใดตัวหนึ่งเสีย นอกจากว่าช่างแจ็คไปดูหน้างาน แล้วก็ test เรียบร้อยทุกอย่างแล้ว ถึงจะฟันธงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าอะไรเสียนะครับ แต่ถ้าดูอาการเบื้องต้นก็คือบอกได้คร่าวๆครับ แต่จะไม่เป๊ะ ถ้าทางที่ดีนะครับ นัดคิว นัดคิวงานนะครับ แล้วก็นัดวันที่สะดวกเรียกช่างแจ็คเข้าไปดูเครื่องได้เลยครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคน อันนี้ก็เดี๋ยวช่างแจ็คก็มาสตาร์ทเครื่องนะครับ ลืมบอกไปครับเครื่องนี้วันแรกที่ที่เข้าไปดูนะครับ ก็คือเครื่องกดสตาร์ทอะไรไม่ได้นะครับ ทุกคน เครื่องจะขึ้นโค้ด error สี่สาม ไปเลยนะทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็กดสตาร์ทเครื่องทำงาน run ปกติแล้วนะครับ ทุกคน ก็ถือว่าจบงานนะครับ แต่สินค้าบางรุ่นนะครับ ที่ว่าอายุการใช้งานเกิน สิบ ปีนะครับ อะไหล่บางชิ้นเนี่ยก็คือต้องต้องรอนะครับ ต้องรอจริงๆ เพราะว่าบางทีช่างแจ็คก็พยาย